บูชาค่ะ
มาก
พานบูชานี้เฟื่องบุญชูนะคะ
นี่ใส่
ฝนอยู่แล้วเดี๋ยวจะ
ทำ
ใส่
แดดนะคะ
ให้เฟื่องนะคะ
คนละสีอ๋อ
ตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใส่คนละสี
แล้วก็ ผลไม้นะคะ
อะไรคะ
ผลไม้กล้วยนะคะส้ม
เขาบอกว่านางรำใส่คนละสีนะคะ
และส้มโอนะคะ
อ่ะอันไหนมีเขา
พร้อมทั้งน้ำ
มีเขาก็ใส่อันนั้นเลย
น้ำถวายนะคะ
ค่ะ
นางรำไม่ยอม
นี่ก็คือเครื่องไหว้
ศักดิ์สิทธิ์ครับผม
มันมันมีคนละสี
เซต
สวัสดี
ค่ะ
นี้นะคะ
ครับคุณ
ที่หนูนาเตรียมไว้ให้นะคะ
คุณสุกัญญาค่ะ
เพราะสีแดงไอ้สีเขียวเหนียวซับ
เดี๋ยวนะคะ ร่วมอธิษฐาน
คุณสุกัญญานะคะ
ไม่เพราะว่า
ร่วมอธิษฐานไป
พี่เขาใส่ชุดเหมือน
แม่
พร้อมกันได้
กันนั้น
คุณนาง
ค่ะ
FC มีชุด
รัตนา
ระบุ
มาให้มันก็เลย
นะคะ
ใช่
หนูนาจะไหว้
เหมือนกันไง
ใช่ไหม
ขอ
ของเรา
ระบุ
พี่เฟื่องนะคะแล้วก็จะรำกับพี่เฟื่อง
มันต่างคนต่างซื้อไงมันก็
อ่าแม่
ให้นะคะ
เลยขาดสี
ดาดูให้หนูด้วยนะ
แล้วก็
ค่ะ
น้องครูเอ่อขอบคุณ
เป็นการรำ
สวัสดีนะคะ
นะคะคุณ
สองรอบนะคะรอบ
ทั้งสี่ท่านนะคะ
รัตนา
แรกก็จะ
คุณ
นะคะ
เป็นหนูนากับพี่เฟื่อง
ทองทองเรียน
รำให้นะคะ
สีขาวแบบแม่ใหญ่
ด้วยเพลง ด้วยแรงอธิษฐานองค์ปู่ปาริจิตนาคานะคะ
สวยใช่แล้วค่ะสีขาวแบบแม่ใหญ่ก็สวยแต่
รอบที่สองก็จะเป็นรอบขอแรงนะคะ
คนเราก็ต่างคนต่างซื้อนะคะมันก็เลยไม่เหมือนกันค่ะ
ขอแรงให้กับเอ่อเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้กับช่องกกอกที่เนชั่น
แต่ที่เขาใส่ชุดเหมือนกันนั้น เพราะว่ามี FC เขา
ช่องนาพาไปดูช่องพี ซี Channel และช่องน้องนมเปรี้ยวกกอกนะคะ
จัดส่งมาให้เลยนะคะมันก็เลยเหมือนกันค่ะ
เสร็จแล้วก็จะเป็นการรำนะคะ
คุณทองเรียนสวัสดี
รัตนา
การรำ
ครับผม
หัวใจบวกบวกขอขอบคุณนะคะ
ลงแขกนะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้แดด
การรำลงแขกนะ
คุณสิริ
ออกแล้วร้อน
คะ
ออนนะคะ
แล้ว
เชิญร่วมไหว้แล้วก็
ขอบคุณนะคะคุณสิริออนเท่าขา
ว้ายสิมา
ไหว้
เลาะนะคะ
หาโฮม
สักการะร่วมกัน
สวัสดีค่ะ
เด้อค่ะเด้อ
นะคะ
สวัสดีครับแม่ดาสวัสดีเช่นกันนะคะเท่าขาเลาะนะคะ
ร้อนแล้วนะคะ แดดออกแล้วนะคะ
อันนี้คุณอะไรเนาะอ่านไม่ได้นะคะ เท่าขาเลาะสวัสดีครับ
นาไหว้ร่วมกับพี่เฟื่องแล้วนะคะแม่พันธิตาค่ะนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ ผมมา แทน
เปรี้ยวขอให้
พี่จันเจ้า
ร่ำรวยนะคะเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ได้โชคได้ลาภรางวัลใหญ่กว่าเดิมนะคะ
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ สวยครับขอบคุณนะคะสวยครับนะคะ กราบสวัสดี ครับท่าน
คุณบัวเงินค่ะหวัดดีครับหวัดดีค่ะคุณบัวเงินค่ะ
หัวหน้าเท่าขาเลาะ ศักดิ์สิทธิ์สวัสดีครับคุณ
อุดมเช็คไรได้แล้วนะคะ
สวยครับ สวยครับสวัสดีครับ
จ้า
เปลี่ยนเมื่อกี้
ทุก ท่าน
มาหนูจะจับ
คุณวนิช อ่าพระฤทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์สวัสดีครับคุณ
นะคะ
ภาษาอังกฤษ
ถูกหรืออ่านผิดเนาะ
เท่าขาเลาะท่านจันเจ้า ท่านจันเจ้า
ตอนนี้ร้อนแล้วนะคะแดดออกแล้ว
ติดงานที่บ้านแม่ถินอ๋อไม่เป็นไรค่ะอยู่ใกล้กันนี่เองนะคะ
แดดหลังจากที่หมดฝนแดด
เท่าขาเลาะท่าน
จ้าเลยนะคะโอ้โอ้ร้อนกระด้นแล้ววันนี้
จอมยุทธติดงานที่บ้านแม่หนิง
ห้อนกระด้นเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
รอหนูหน่อยเด้อ
อ๋อประจำคนละบ้านนะคะ
ห้อนกระด้น
รอหนูหน่อยเด้อ
ขอบคุณนะคะ
แล้ว
ขอบคุณค่ะ เท่าขาเลาะ
ค่อยห้อนกระด้นแล้วก็สิหาผ้าห่มซะก่อนเด้อ
เลยให้ผมมาแทนครับนคร
เดี๋ยวจังสิมาลำน้ำเพลินนะคะเด้อ
โสพล
ตอนนี้หาผ้าห่มก่อนนะคะหาแดดออกห้อนกระด้นแล้ว
ลิมจ้างหวดนะคะ เท่าขาเลาะ ศักดิ์สิทธิ์ขอพระคุณครับท่าน ศักดิ์สิทธิ์สวัสดีครับ คุณพี่โสพล ศักดิ์สิทธิ์โทรศัพท์ผม
ให้พี่ต่อ พี่ต่อไปเอาเครื่องเสียงมาเร็วพี่ต่อ พี่ต่อเทคนิคเดี๋ยวฝ่ายเทคนิค
โทรศัพท์ผมสัมผัส
อ๋อเครื่องเสียงอยู่ที่ไหน
ไม่ไปครับท่านหัวหน้าท่าน
ไปยืมแม่แม่แม่ เครื่องใหญ่แม่มาต่อยก็ได้
หัวหน้ากินข้าวเช้าแล้วครับ
เอาของแม่คำใสก็ได้เบาๆนะ
ดังๆเนี่ยแม่ของแม่ป้าต่อยดังๆเดี๋ยวน้องมาต่อยมันก็มาลำ
กินแล้วครับ
เดี๋ยวน้อง
น้อง
นคร
มาต่อยก็มาร
มาต่อยมันก็จะมาลำอยู่
ข้าวขาเลาะ
ำมันหลายคนเด็ก
มาโลด
สัมพันธ์ สัมผัสไม่ไปก็ โยนไปเลยครับ โยนไปไหนคะ กินข้าวกับหยังหัวหน้า เอ่ย ศักดิ์สิทธิ์อ้าวไว้ อ้าว ไว้แรก ใช่ครับ
ได้แล้ว
ข้าวขาเลาะกินข้าว ทอดเนื้อกับแจ่วครับ ข้าวขาเลาะ ชื่อไม่
ติดแล้วเนาะ
ซื้อใหม่ดู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วย ครับเห็นที่ เห็นที่ร้านเยอะอยู่ครับอ๋อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โหได้กินของดีนะครับ ท่าน ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวไป
อิมินาสกาเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
โห เครื่องโหลร้อยห้าสิบเอง
อิมินาสกาเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณ
นคร ศักดิ์สิทธิ์ดีครับ ดีครับท่านหัวหน้า
ราชานาคามหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
จะได้ มีพลังดันดัน สวย
อิมินาสกาเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภัง
ๆมาแล้วมาค่ะ มาค่ะมาค่ะแม่ดาขอบคุณนะคะคุณมะลิสวัสดี
ประสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
คุณมะลิสวัสดีค่ะ กดไลค์ให้แล้วครับ สวัสดีครับแม่ดาสวัสดีนะคะคุณ
พี่ หนูนานะคะ
คุณประสิทธิ์สวัสดีนะคะ
ช่องหนูนาพาไปดูมาในนามของ
สุ
ช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะแล้วก็ช่องน้องนมเปรี้ยวกกอก
รักยิ้มแม่ดาสวัสดีนะคะคุณรักยิ้ม รักยิ้มชาแนลนะคะ
วันนี้จะมาไหว้องค์ปู่ยศสุวรรณนาคา
น้องฟองสวัสดี
แจ้ง
และองค์ปู่
ครับคุณ
เสียงรอ
ปาริจิตนาคานะคะ
ครับจะหรืออย่างไร
ให้กับคุณพี่พัส
หญิงเล็กสวัสดีจ้า
ขอ
ตรานะคะ
แม่ดาสวัสดีเช่นกัน
คำ
เอฟ ซี
คำ
นะคะคุณ
ทางช่องกกอก
อธิษฐานไป
หญิงเล็ก
สเตชันนะคะ
รักยิ้ม
ที่โชคดี
พร้อม
สวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะคะคุณรักยิ้ม
ได้รับรางวัลเก้าศูนย์ เมื่อรอบที่แล้วนะคะ งวดที่แล้ว ขอให้คุณพี่นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ
ฟังฟังฟังเสียงนะแม่
มีแต่อายุวันนะสุขะพละนะคะ คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทอง ประสงค์สิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ขอให้ถูกรางวัลมากกว่าเดิม ยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ จะได้มากราบมาไหว้ รอบต่อๆไปค่ะสาธุ กราบไหว้ขอพรองค์ปู่ปาริจิตนาคา เครื่องไหว้เครื่องไหว้ที่นำมาบูชาก็มีพานบูชาคู่หนึ่งนะคะ แล้วก็มีผลไม้ มีส้ม
ทานบูชา มีผลไม้
มีกล้วย มีส้มโอ น้ำเปล่า น้ำแดงน้ำเขียวนะคะ
ต้องบอกต้องกล่าว
ขอองค์ปู่ยศสุวรรณนาคาและองค์ปู่ปาริจิตนาคาจงรับพร นะคะ ถวายในการไหว้และการรำรอบนี้ด้วยเถิด ไหว้กับไหว้และรำคู่กับพี่เฟื่องบุญชูนะคะ
อธิษฐานเสร็จ ตั้งจิตตั้งอธิษฐานเสร็จนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการรำ ก็เรารับชมด้วยความเคารพนะครับ
แม่ดาดูให้หนูด้วยนะ
ได้ได้เท่าไหร่เอาแป๊บหนึ่ง
ค่ะ จ้ะเอาแปด อันนี้